ล่าสุดนะคะ วันนี้วันที่ 5 กันยายน 2568 ที่กระทรวงกลาโหมพลเอกเล็กผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ให้การต้อนรับเอกอัครราชทูตจีนประจำประเทศไทยคนใหม่ พร้อมหารือแนวทางเสริมสร้างความร่วมมือทางทหารระหว่างไทยจีน ซึ่งดำเนินมาอย่างต่อเนื่องยาวนานกว่า 50 ปี ทั้งสองฝ่ายย้ำถึงความสำคัญของการฝึกร่วมทางทหาร การแลกเปลี่ยนกำลังพล การพัฒนาทางเทคโนโลยีป้องกันประเทศ และการรักษาความมั่นคงในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยเฉพาะในประเด็นความร่วมมือด้านการช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมและการกู้ภัยพิบัติ
โอ้นี้มันดีจริงๆเลยนะครับ
การพบปะครั้งนี้สะท้อนถึงท่าทีของทั้งสองชาติที่ต้องการสร้างหุ้นส่วนยุทธศาสตร์ที่มั่นคง เพื่อรับมือกับความท้าทายในภูมิภาคที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว
วันนี้ความสัมพันธ์ด้านกลาโหมไทย จีนยังคงแน่นแฟ้นครับ หลังพลเอกเล็กได้ต้อนรับทูตจีนคนใหม่ มีการย้ำถึงความร่วมมือทางทหารที่ยาวนานกว่าครึ่งศตวรรษ
ใช่ค่ะไม่เพียงแต่การฝึกร่วมแต่ยังรวมถึงการแลกเปลี่ยนกำลังพลและความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมซึ่งถือเป็นกุญแจสำคัญในการสร้างเสถียรภาพในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ด้วย ถือเป็นอีกก้าวหนึ่งที่สะท้อนให้เห็นว่าไทย จีนยังคงเดินหน้า สู่การเป็นพันธมิตรด้านความมั่นคงในระดับภูมิภาคอย่างชัดเจนครับ